เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกมอะไรนะฮะไม่รู้นะ ไม่อยากพูดนะพูดแล้วกลัวมันพูดไม่ถูก นะฮะ มันห้องอะไรวะ อ้าวกีด เจ เจเจ ยังไม่เห็นใครเลย เอาจบ หาอะไรเนี่ย ยังไม่ได้เล่นเลย อะไรวะ ออกไหม ใจหมด ทำมึงชดชื่นให้ไปเป็นคืน ไม่ได้ อะไรวะ พี่ครับ ว่าไงครับ โคตรช้า กระตุกก็เป็นกับ Wi-Fi นะฮะ เพราะเกมนี้ใช้ Wi-Fi เล่นนะฮะ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่า เผื่อได้เพิ่มยาให้เพื่อนบ้าง เกมอะไรฮะ 3G มันเกมอะไร ไม่รู้ดิ เปลี่ยนด่านไปเรื่อย ลูกซองฮะลูกซอง ไม่รู้นะ อะไรวะ ใครเนี่ย โอ้โห เบาๆสิน้อง โอ้ อยู่อีกฝั่ง โอ้ ยังไม่ได้ยิงใครจะตายแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อ่ะ มึงจะไปไหนของมึงเนี่ย <sighs> โอ้ จะได้ยิงใครไหมเนาะ อยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนนี่แหละ เฮ้ย ยาก็รีบรีบขึ้นสิวะ แต่ผมไม่มีสักตัวเลย ผมเพิ่งมาเล่นนะ เพิ่งมาเล่นวันนี้เองนะ ยังไม่ได้เติมตังค์ด้วยนะ ก็คิดอยู่ว่าจะเติมหรือไม่เติมนะ ยาแป๊บนะ ถ้าเป็นแบบเกมแบบใช้เน็ตผมว่าก็ว่าจะเติม แต่มันใช้ Wi-Fi ไม่ค่อยอยากเติมสักเท่าไหร่นะ แสงดี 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 โอ้ย อยู่ไหนกันวะ เอ้ย โอเค มาเลยครับ โอ้โห เพื่อนมานี่ เอา มา มา จะเอายาให้ อยู่นิ่งๆสิ โอ้ อะไรของมึงนี่ เดินไปอยู่ได้ โอ้ อะไรวะ อะไรนี่ มันมีไฟฟ้าสถิตด้วยเลย แต่ขอเป็นปืน ขอปืน โห ดีเวล 66 ก็มีด้วยนะ ไอผมนี่ก็เพิ่งดีเวลเท่าไหร่วะ จำไม่ได้ เพิ่งเล่นวันนี้เองนะฮะ 2 วันแล้วแหละ มันเสียเวลามากในเกมนี้ ไม่รู้อยู่ไหน หาโคตรยาก เอ้า โอเค โอ้ อะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนห้องใหม่นะเราไปสร้างห้องเองดีกว่า ไอ้นี่เกมนี้มันไม่มีภาษาไทยหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ทำไมโฆษณาเป็นภาษาไทยแต่มาเล่นเป็นไม่ใช่ภาษาไทย โคตรงง ไม่อยากคูณ2หรอก โอเค ห้องนี้แหละ ไอ้ที่ผมเล่นกับเขาโอ้โหมีแต่คนแบบเก่งๆมันแบบเป็นอะไรมันมีตัวอะไรวะไอ้ที่มันใส่หมวกเหมือนกับนินจา หายตัวก็ได้ ปืนก็โคตรแรง ตายอย่างเดียวนะ ใช่ครับ โอ้ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะก็เพิ่งเล่นๆเอาจบอีกแล้ว อะไรวะ เอาอะไรเนี่ยของแกเนี่ย เกมนะครับผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน ก็ลิงก์ใต้คลิปนะแต่ไฟล์มันใหญ่นะเกมนี้มันโคตรใหญ่เลย ไหนวะ จะขี่รถจะขี่รถไหนล่ะ เอ้า ที่เอารถอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ไหนวะ ลิงก์ก็ดาวน์โหลดได้อยู่ใต้คลิปนะผมเอาทิ้งไว้ให้นะฮะ เอ้าอยู่ไหนวะ เอ้า นั่นไงโอ้ย ขี่รถขี่รถ โอ้ ขับก็ยากยาก รถถังยิ่งขับยากอยู่นะ โอ้โหย ไปไป จะไปทางไหนกันเนี่ย เอามาทำไว้เพื่ออะไรเนี่ย ใครใครใครไม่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  โอ้อยู่ข้างบน ตรงนู้น ยิงไม่โดนวะ เอ้าข้างหลังก็มี เอ้า ไม่ขึ้นนะรถโคตรอะไรก็ไม่รู้ไปยากยาก อ๋อเยอะ งงหมดแล้วเอานี่แหละเบื่อไอ้ตัวนี้มัน โคตรเฟี้ยวใครโอ้โหข้างหลังข้างหลังหลังสิเพื่อน ตายสัตว์ โอ้ใครมียาบ้าง ไม่มีตัวไหนไอ้เล่นพยาบาลไม่มีสักตัวเอาใครมาขี่รถเราไปมาแล้วหนึ่งตัว ตายนะฮะ ตัวใช้ 4G ผมก็ใช้นะฮะใช้ 4G แต่มันไม่รู้มันเล่นไม่ได้นะ What the fuck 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 เอา ยิงอยู่ไหนโอ้โหอยู่ข้างบนนะฮะ ไอ้ที่ผมยังไม่เปิดเครื่องบินให้ผมนะ อย่าขี่เครื่องบินมากเลย ตายสิเอา เว็บ ไปไหนแล้วอย่าบอกนะว่าหายตัวแล้วไอ้เคเนี่ย หายแล้ว นั่นไง อายาย กระสุนหมดกระสุนหมด เราว่าเราตายแน่นอนเลยเนี่ย อ้าวไม่ตายวะ เอาอีกแล้วตายฉันได้โอ้โห ยุงโคตรเยอะ อยากเปลี่ยนตัว ตัวยิ่งมีเทพๆอยู่ เทพมากเลยกากกาก เอาติด นี่เลย เอา นี่แหละ มันไปแบบฟืบฟืบ <laughs> สัตว์ กลับไอ้ที่ไอ้ตัวที่ไอ้ตัวเดียวกันนะมันกับตัวนี้ที่มันใส่หมวกมันเหมือนนินจาผมว่านะ เดี๋ยวมันฟื้บมาอีกนะฟื้บมาไม่ได้ตายก่อน เออเยอะเยอะเยอะ อู้ เหี้ยปืนอะไรวะโคตรแรง <coughs> ก็อยากมีปืนแรงใช้แต่ไม่มีตังค์ซื้อนะ นิ่งๆสิ นั่นไงมีสองตัว อ้าวแพ้แล้ว ดีเวล15อ้าวฆ่า7ตาย5นะฮะ เย้ย ใครพูดวะ
Я безумно с горами, но виноват, не пойму.
อะไรของมึงวะ เอาเข้ามาเล่นด้วยนะ ตามจริงว่าจะอัดวิดีโอเอาแต่มัน ใช้เวลามากกูเลยไม่อัดนะ อย่าแวบมาทางนี้แล้วเว้ย ไอ้ยาตาย อ๋อ เล่นแต่ตัวเดียวเลยมึงพวก ดาวกระจายเลยสัตว์นี่เนี่ย ผมชื่อในเกมหรือชื่ออะไร ผมชื่อถิตนะฮะ ชื่อก็ลาวนะฮะ ดาวกระจายเกลื่อนเลยเอ้ยเอามาอีกแล้ว เพิ่งจะพูดเสร็จเมื่อกี้ นี่มันหายตัวได้มันได้เปรียบอย่างนี้นะฮะ บางทีก็มองเห็นนะบางทีก็มองไม่เห็นเลย ต้องดูดีๆนะ นั่นไงนั่นไง หายตัวไปไหนน้องหายตัวไปไหน ไม่เห็นแล้ว โอ้อะไรวะ มันได้เปรียบกันนะมันหายตัวได้นะ ว่าแพ้แพ้แน่นอน นั่นไง ตายตายสัตว์ กว่าจะฆ่าได้ทีละตัวโคตรยาก ครับมีฮะแต่มันยิงก็ไม่ค่อยได้นะฮะขี่รถ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรมันยิงยากนะ มันก็ยิงง่ายแต่เขายิงรถ รถพังก่อนไง ผมก็เลยไม่อยากขับ ถ้าเป็นรถถังนะโอ้โหเวลาเลี้ยวโคตรยาก นั่นอยู่ข้างบนนะ ปืนเยอะนะ ไอ้เพื่อนเราอยู่ไหนเราอยู่คนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เห็นมีเพื่อนสักคนเลยเนี่ย นั่นไงเอาอีกแล้วกูตายแล้วกู อ๋อตาย ผมว่าผมเล่นอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย จริงๆนะไม่มีเพื่อนสักคนเลย โอ้จะตายแล้ว อย่าหายตัวมาข้างหลังนะ โอ้โหเห็นเพื่อนมาแล้วหนึ่งคนนะ ตาย เกิดแต่ที่เดิมวะอะไรวะ ฝั่งนู้นก็ไม่ไปเกิด จะได้เปลี่ยนตัวนะ ลงมาสิลงมาสิ โอ้โหเลือดบวกเอาบวกเอาสัตว์แต่มึงไม่ตายสักทีเลยนะ กูจะตายก่อนอีกโอ้ ใจเย็น ใจเย็นๆลมๆมาไอ้น้องเอ๋ย โอ้มันมา เร็วเร็วเร็ว เอ้ยเอาแหลกแหลก มีแหลก โอ้ ดูเขาเล่นปืนแต่ละครั้ง ตังเขาเยอะ <laughs> เรานี่ไม่เห็นมีตังค์นะ เงินก็หายากยากนะเกมนี้ ว่าจะเติมมันแพงเกินนะถ้าเติมมาเพชรอะผมว่า ลิงก์ใต้ description ครับ ผมก็ไม่รู้เกมอะไรผมก็เพิ่งมาเล่นแหละ ดูดิเพชร65 บาทได้50เพชร เมื่อวานนี้ไอ้ที่ผมเล่นมันเป็นลดราคาแต่ถ้าผมมีตังค์ผมก็ว่าจะเติมนะเมื่อวานนี้มัน เดี๋ยวรอเวลามันลดราคาเดี๋ยวจะมาเติมให้ อยากได้ปืนเทพๆอย่างเขาบ้าง เล่นเกมนี้ตั้งแต่ม.1 โอ้โห นานไปแล้ว เล่นแต่เกมเดียวเนี่ยไม่เล่นเกมอื่นบ้าง เมื่อวานนี้แต่มีอะไรให้ทำนะ เอาตัวนี้ดีกว่า แต่เลือดไม่เยอะสักเท่าไหร่นะ ดูจะไปขี่รถอ่ะขี่รถกัน เอ้ยมีของตก แป๊บมีอะไรหรือเปล่าขอเป็นปืน ไม่ได้อะไม่ขี่แล้วรถไปได้กระสุนมา วิ่งวิ่งยาวๆยาวๆ เอาหรือไม่มีคนเข้ามาหรือยังไง เอา อะไรวะ เฮ้ย โอ้มันยังไม่เริ่ม หาเอ้ย สายสี่ เกมยังไม่เริ่มนะ คิดว่าทำไมมันไม่ไปไหน ผมเล่นในเดือน เดียว ทำไมเล่นได้เดือนเดียวนะ อ้าว หรือเป็นกับเน็ตหรือเปล่า อะไรวะ อ้าว เฮ้ย อะไรวะทำไมไม่เริ่ม เยอะๆๆ อะไรเนี่ย อ่ะได้ปืน แต่เหมือนเน็ตไม่เน็ตก็คนเขายังไม่เล่นหรือยังไงก็ไม่รู้ โอ้ เดี๋ยวผมขอแบบ ออกไปแล้วเข้ามาใหม่นะ ออกก็ไม่เป็นอีก เย็ดกี้ ตายสิอันนะเวลานับถอยหลัง 5 4 3 2 1 0 โอเค อะไรเนี่ย อยากจะมีรถขับสักคัน เอาเป็นรถ ถัง ดูดิเวลาเลี้ยวโคตรยากเลย ตอนนี้ผมเล่นก็ตั้งแต่นานแล้วแต่มันจะไม่ให้ ผมว่ารถมันจะไม่ได้เสียเพชรเสียอะไรเอานะมันจะขี่ได้เลยนะ ตอนนี้ผมเล่นนะแต่นานนั่นแหละ แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ไอ้ผมก็ไม่รู้นะว่าอยู่ไหน ก็เข้าไปแบบมั่วๆไปเลย <laughs> ยังไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะก็เล่นแบบมั่วๆไปเลยนะฮะ What the fuck What the fuck อยู่ดีๆก็ยืนให้เรายิงวะ โอ้โหรถจะระเบิดห่าเอ้ย มันยิงรถนะมันไม่ยิงคนนะมันยิงรถ อะไรวะ ไม่ได้ขับแล้ว เย็ดขี่เอ้ย ก็คิดว่าอยู่ทำไมไม่ยิงเรายิงรถนะฮะ วิ่ง อย่าเพิ่งยิงนะ ขอเก็บแต้มเก็บแต้มก่อน มาแล้ว เออ เออครับ <laughs> โอ้เราเป็นไอดอลคนด้วย <laughs> เพิ่งรู้ว่าเนี่ยอย่างนี้มันต้องมีแก้กันบ้างนะ ฟ้าฟ้าอยู่ไหนอ่ะ หรือตายแล้ว ตายก็ดีเหมือนกัน โอ้ยตกตกตก
Your team has taken the lead.
ชวบ มีแต่คนดีเวลเยอะๆนะ แต่ผมดีเวลโคตรอะไร เฮ้ยของมีของมีของว่ะข้างบนข้างบน ขอเป็นปืนฮะ เร็ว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 อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ปืนหรือเปล่า ไอ้ยะได้ปืนจริงๆด้วย เหมือนมีคนอยู่ตรงนี้แหละ จริงๆ อ้าว อยู่ข้างล่างหรือเปล่า ได้ยิงใครสักคนไหมเนาะ เอ้ย อยู่ไหน นี่เนี่ยมันชอบแบบหายตัวอย่างเงี้ย จริงๆนะเนี่ย ถ้าลงไปเนี่ยตายแน่นอน ดูน่าจะลงให้ดู มันมองไม่เห็น ไม่รู้เพื่อนไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ผมมีอยู่แค่ 2-3 ตัวเอง นั่นไงเห็นไหม ถ้าลงมาแล้วก็ตายว่าแล้ว มันหายตัวไง นี่เจอนั่ง ไอ้เพื่อนเราไม่มีนะ เหมือนเล่นคนเดียวเลย เมื่อกี้ก็ยังตอนเปิดเกมมาก็ยังเห็นอยู่นะ จะไปยิง ขอเป็นปืนเถอะ เออ เอา ได้อะไร ไม่ได้ ได้ลูกปืน นี่ไง มึงอยู่นี่ฮะ ไอ้เหี้ยตายซะเถอะ รอโอกาสนะมึง อาจจะมีแหลกๆบ้างนะ เพราะว่ามัน Wi-Fi มันกากๆนะฮะ อือฮึ อือฮึ ใช่ครับ มันหายตัวได้เนี่ย ไอ้ย่า ไอ้เหี้ย ไอ้เหมือนเราแบบไม่มีเพื่อนเลยนะเนี่ย จริงๆนะครับ เหมือนเล่นอยู่คนเดียว ดูดิ ทีมเรานะ ไม่เห็นเพื่อนสักคนเลยนะ โอ้โห เห็นแล้ว เห็นแล้ว มาแล้วฮะ ถ้ามีเพื่อนเล่นก็ถือว่า ยังไม่ถึงเวลาครับ โอ้ย ตายแน่ ตาย ตาย ว่าแล้ว ทำกากาก จะไปเปลี่ยนตัวนะ อ้าว ขอเป็นปืนแรงๆหน่อยเฮ้ย เอาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะฮะ ไอ้ตัวนี้นะ ตายโคตรบ่อยเลยวะ ไม่อยากเอาแล้วแต้มเติม <laughs> เอามีเพื่อนมา ช่วยเพื่อนดีกว่า ไหนเลยเพื่อน เพื่อนอยู่ไหนวะ นี่ก็เห็นเพื่อนอยู่แต่เพื่อนไม่มาสักทีนะ ดูมาแล้วมาแล้ว ยืนทำอะไร โอ้ เอาตายแล้วเพื่อนกู เจอรถถังหรือเปล่าวะ อ้าวขอปืนขอปืน ยิดขี้โอ้โหมันสุดยอดมาก ขออยู่นานๆเนี่ยมีอะไรตรงนี้ด้วย ยิงอะไรวะ อยู่ข้างบนดีกว่า ได้ปืนมาแล้วปืนแรง จัดมาเลยครับโอ้โห เวลาได้ของนะอ้าวจบเกมแล้ว จบเกมนะ ตั้งนานก็ไม่มานะ เดี๋ยวรอเพื่อนมาเล่นกัน ฆ่าสี่ตายสี่โอ้โหโคตรเทพนะ เขาออกไปกันหมดแล้วนะฮะ เอาต่อให้ต่อให้โอเคได้เรื่อง ครับสวัสดีครับ โอ้กลัวตายมา เอ้ยใครขับฮอเพื่อนเรา ขอเก็บแต้มกันนะ เดี๋ยวก็วิ่งขึ้นมา จริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวกลัวที่ว่าไอ้มันหายตัวได้แหละ ไม่กลัวอะไรครับ นั่นไงตายเถอะเอาแหลกใครแหลก เอาใครแหลกผมแหลกเลย เอาดูดิเฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยเอา อะไรของมันวะ ยิงก็ไม่ตายด้วยนะ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวดูใหม่ดิ โอ้ผมแหลกแน่นอนเอาเสือกตายอะไรวะ ตอนเรายิงไม่ตาย ชื่อในเกมนะฮะมั่วๆ <laughs> ทั้งมั่วๆเอาฮอระเบิด <laughs> สมนาง ยิงมันสิครับ อ๋อโอ้โห